มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ได้อันทอดปีกเป็ดนี่พี่น้อง แกงกับตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งแดงๆพี่น้อง ซุปหน่อไม้พี่น้องซุปหน่อไม้สดนี่แหละพี่น้อง หน่อไม้ก็ออกแล้วล่ะมาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อในประเทศต่างๆประเทศเด้อ ข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายด
สวัสดี
ี
ป่าลุง
ป่าลุง
มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ตำหุง
มาป่าลุงกินตำบักหุ่ง
ปิ้งขาไก
นี่อันนี้ทอดปีก่ไก่
เฮ็ด
อันนี้ซุปต้มไม้
ผักดิ
ผักกาดขาว
โอ้ยข้าวปุ้นก็มีพี่น้องข้าวปุ้นงามๆไปนี่
ผักกาดขาวได้ไหม
มาเด้อพี่น้องเด้อไปสุขุสุขคนเด้อ
แดดแห้งเลย
ในประเทศทั้งต่างประเทศ อากาศร้อนอีนี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยว่าแดด ฝนก็บ่ตกเนาะ
เอาจนห่อน
ว่าแม่หนึ่งไม้กินอีกแล้ว
เอาลุยๆ
ห่อนจนห่อน
แม่เราเรียน
มาแต่เวียกพี่น้องเอ้ยหิวข้าว นี่
กิน ใช่ปะ
อืม
อืม ผักขะยาได้น้ำขะยะ <laughs>
ปักเลย
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงมัน อาหารหลายอย่าง <laughs> ออกมา กิน โอ้ยของมันเอาไว้ได้นะจำน้ำเป๊ะๆเบิดน่ะ <laughs> นั่นน้องไก่ นี่ของลุงร้อยเอ้า ตำหน่อไม้ เช็ดจะไม่หมดเครือ
เกือบมัด
ผักขยา ผักแม่ยา
เออมันติดตาเนาะ
<laughs> มีน้ำ
แม่ไปเจ็บบ่
เพราะมันอ่อนที่แบบนั้น มองแล้วลูกผมเห็น เรายังเพิ่งเพิ่งอยู่อ๋อขึ้นมา เลย
มันยังบูหัวเด็ดเนาะ ไม่ใช่มืออยู่
ทอดปีกเป็ด
ของโปรดหน่อย
ของโปรด ไม่ทำง่ายนะลูก ไม่เดือดใส่ตาเลย
สวบ
ของเคยแสบ
เป็นบ้าง บ้างไปให้หา
โต
เอาปุ่นออกแต่ถ้วยแล้วใส่ถ้วยดิ โอ้ยถ้วยกับเจ้าปุ่นเนาะ
คือต้องหุ้งนะ
เห็นตาหู
โอ้ใส่หนึ่งแล้วเนาะ
ตรง
โต้เนี่ยบ่วงกับแม่ มายุบลายเพราะว่ายุบน้อยมันจะหยอดใส่
ตรงไหม
กินกิน
ตา
กินกิน
ลงมาเนี่ย จับเอา
บ้างเลยเนี่ย
เขี่ย
ตรงไปไปดุ้งกี่แดง พอแล้วมั้ง
เมาเหรอ
เนาะ
เบ็ดขายบางพัน ไปหายังก็ต้องไปซื้อ
ไป เบ๊ะ
กระเตือนหายอยู่ที่ จิตแตกต่ำที่เขากระเตือนหาย
เอาโทรมาบอก
ไม่เป็นค่อยคาย ฟังจบ
ค่อยค่อย แล้วถึงมาเอาอย่างนั้น
ไว้จะตายบ่อย
ถึงมาเอาอย่างของมันละ
ผมเอาแล้วใหม่เนี่ย
ไม่ออกมันเสียอะไรเป็น
หนาวก็กล้วยแห้ง
เขามาเอาเล็ก นะ
เล็กมะ แล้วผ่าใหม่บ่เหมือน ทางนี้ก็จะเอา
ให้เองไหมเนี่ย เอ๊ะเอาชื่อทางกูโพน
อืม
ห้องหาสืบประสบการณ์
เพียง
ทีเดียว มันคือลงไปคาย
อืม
ไปบนใบเลยเหลือง เห็นบางไพ่
แม่นบ่ อย่างนั้น
บูสังฆทาน
อืม
ไปลงบัวโอ้ยเห็นบางไพ่เขาขาย
อืม
คุณบากจะซื้อบางไพ่
โอ้ยเดี๋ยว
เมื่อก็ให้เฮาอยู่เป็นมัดเป็นมัด เนี่ยเขาไปอยาก
อืม
แตก
มันต้มอยู่ข้างหลัง
หนากับกุตุ้ง แค่นั้น
อืม
โฮอยากอิ่ม
มาออกวะ
มากินข้าวแล่นเลยนะ
อืม
มากิน
กินกับหยัง
ปิ้งกับปิ้งไก่
อืม
มากินมัด
ช่วยไปหาปลาบ่
ไม่เสีย
ไม่ได้ไปบ่
ได้
โอ้ย
อืม
มันก็เห็นมันมา
อืม กินคนไหนอ๋อมันกินมัน
แมงมุมยังลอยอยู่ข้างหลัง
ง่วงครับ
ปลา ไปซ้อมคือของเนี่ยเขา
ไอ้ปืนมันของไอ้วืน มันคองงานไหนนึงก็ดึงตืดเลยก็ดูรถ
มันมีปิ้งไก่กับแจ่วมันนะ
<coughs> บ่ดึงจังซี่ พอจะมันทกขึ้นหยุดเลยมันหูนะ
น้ำนี้
ช่วยได้เฮ็ดด้วยเหรอ
ไปหาปลา
อืม เอา
บักเนา
เอาละ
มัน
นะขึ้นมา
เขาเรียนไปเรียนมาเหม็นหู ชีเน่าหรือบูเน่าเหม็นเฮ็ดปลาแดกกินกัน มันจุยหายเนี่ย เขาเลยไปหาปลาเดี๋ยวอัน
เอา
เราหาย
เออเนี่ย
หายว้าว้าอยู่เสียงดังขนาด
ตายจะเสียงบอก
มีแต่เสียง ไปหัวเทียงเฮา
เขาบอกเอิญใส่ให้นะ
ก็บอก
ให้ให้นั่งเนี่ย
นี่ก็หายไป แล้วเฮ็ดไปหาปลา ขาดบ่
เขาบอกพ่อเขาได้วันนี้
มันปากนิ่งๆเด้ กู
โอ้ยมาควักอย่าง
แพ้ มึงเฮ็ดอยู่ในหูไปโอ้
เมา
ยมัน ต้น
เงินปกติ
เปเป เป แล้วปรี ปี
อ๋อ
คนนี้ ยัง
อืม
ไหนนี่ไหนนี่
สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมบ่าวน้อยเขยหล่านี่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง